วันที่หิมะตกวันหนึ่ง พระราชินีกำลังนั่งเย็บปักถักร้อยอยู่ข้างหน้าต่าง พระองค์บังเอิญทำเข็มเย็บผ้าทิ่มที่นิ้วชี้ และหยดเลือดสามหยดก็ตกลงไปในหิมะ พระราชินีทอดพระเนตรหยดเลือดสีแดงบนหิมะสีขาวที่ดูขัดกับกรอบสีหน้าต่างไม้สีดำ แล้วนึกในใจว่าฉันอยากจะมีลูกผู้มีริมฝีปากสีแดงเหมือนกับเลือด ผิวสีขาวราวกับหิมะ และผมสีดำดั่งไม้มะเกลือ หลังจากนั้นไม่นาน พระราชินีก็ทรงให้กำเนิดพระธิดาตัวน้อยๆ ผู้มีริมฝีปากสีแดงจัด ผิวสีขาวจั๊ว และผมมันปราบดั่งไม้มะเกลือ พระราชินีเรียกเธอว่า สโนไวท์ เมื่อพระราชินีสวรรคต พระราชาก็ทรงอภิเษกสมรสใหม่ พระชายาใหม่เป็นผู้หญิงที่สวยแต่โหดร้ายและเห็นแก่ตัวมาก เธอมีกระจกวิเศษ ทุกวันเธอจะต้องส่องกระจกวิเศษ และถามกระจกวิเศษว่า กระจกวิเศษใครงามเลิศในปัตตภี และทุกวันกระจกก็จะตอบกลับมาว่า พระองค์น่ะสิพระราชินี สวยที่สุดในปัตตภี อย่างไรก็ตาม เมื่อสโนไวท์โตขึ้น เธอก็สวยขึ้น ดังนั้น เช้าวันหนึ่งกระจกวิเศษจึงได้บอกพระราชินีว่า พระราชินี พระองค์สวยนั่นเป็นเรื่องจริง แต่สโนไวท์สวยกว่าพระองค์ พระราชินีโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ พระองค์เรียกคนล่าสัตว์เข้ามาเฝ้า พาสโนไวท์เข้าป่าแล้วฆ่าเธอซะ พระองค์บอกกับเขา คนล่าสัตว์พาสโนไวท์เข้าไปถึงชายป่า แต่เขาทำร้ายเธอไม่ลง วิ่งหนีไปซะเด็กน้อย เขาพูด ช่างน่าสงสารสโนไวท์ผู้ตื่นกลัว ตอนนี้เธออยู่ตามลำพังและหลงทาง เธอวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อถึงเวลากลางคืน สโนไวท์ก็มาถึงกระท่อมเล็กๆ ที่อยู่กลางป่าลึกแห่งหนึ่ง เธอเคาะประตูเบาๆ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ เธอจึงตัดสินใจเข้าไปข้างในกระท่อมนั้น สโนไวท์เห็นโต๊ะหนึ่งตัว และเก้าอี้ตัวเล็กจิ๋วอีกเจ็ดตัว และชั้นบนก็มีเตียงเล็กๆอีกเจ็ดหลัง ฉันเหนื่อยเหลือเกิน สโนไวท์ล้มตัวลงนอนแล้วผล็อยหลับไป หลังจากนั้นครู่หนึ่ง เธอก็สะดุ้งตื่น คนแคระทั้งเจ็ดยืนอยู่รอบๆเตียง คุณเป็นใครคะ สโนไวท์ถาม พวกเราคือคนแคระทั้งเจ็ด พวกเราอาศัยอยู่ที่นี่ คนแคระคนหนึ่งตอบ พวกเรา ทำงานเหมืองแร่ทั้งวันแล้วเธอล่ะเป็นใคร ฉันชื่อสโนไวท์เธอตอบและเธอก็เล่าเรื่องราวอันแสนเศร้าให้พวกคนแคระฟัง คนแคระรู้สึกเห็นใจสโนไวท์เธอทำกับข้าวและทำความสะอาดบ้านให้พวกเราสิคนแคระพี่ใหญ่สุดพูด เธอก็จะอยู่ที่นี่ได้และพวกเราจะช่วยดูแลเธอให้ปลอดภัยสโนไวท์ตกลงเมื่อพวกคนแคระออกไปทำงานในวันรุ่งขึ้น พวกเขาก็ให้สโนไวท์สัญญาว่าจะไม่ออกไปข้างนอกไม่เปิดประตูบ้านหรือพูดกับใครเด็ดขาด ในระหว่างนั้นพระราชินีก็กลับมาที่กระจกวิเศษพระองค์ตกใจมาก ที่กระจกวิเศษบอกพระองค์ว่า พระองค์สวยที่สุดนี่เป็นเรื่องจริงแต่ยังมีคนที่สวยกว่าพระองค์อยู่ในห้องนั่งเล่นที่อบอุ่นและสะดวกสบายในป่าลึกสโนไวท์อยู่กับคนแคระทั้งเจ็ด อะไรนะพระราชินีร้องสโนไวท์ยังมีชีวิตอยู่หรือ พระราชินีซึ่งแท้ที่จริงแล้วเป็นแม่มดต้มยาพิษและใส่ยาพิษลงไปในแอปเปิลสีแดง จากนั้นนางก็ปลอมตัวเป็นหญิงชรา เดินเข้าไปยังกระท่อมของคนแคระทั้งเจ็ดสโนไวท์ทำงานยุ่งอยู่ในครัว เมื่อเธอเห็นหญิงชราอยู่ตรงหน้าต่าง ลองชิมแอปเปิลสีแดงที่น่ากินนี้ดูสิจ๊ะเด็กน้อย หญิงชราพูดเสียงต่ำและเธอก็ยื่นแอปเปิลที่มีพิษสีแดงให้กับสโนไวท์สโนไวท์กัดแอปเปิลเข้าไปคำใหญ่แล้วก็ล้มลงเสียชีวิตในทันที พระราชินีเมื่อเห็นดังนั้นก็แน่ใจแล้วว่าสโนไวท์ตายแล้วจึงรีบกลับไปที่วัง แล้วมาส่องกระจกวิเศษในที่สุดกระจกวิเศษก็ให้คำตอบที่พระองค์ต้องการ พระราชินีพระองค์น่ะสิสวยเลิศที่สุดในปัตตภี คนแคระร้องไห้อย่างขมขื่นเมื่อเห็นสโนไวท์ตาย พวกเขาไม่อยากจะฝังเธอจึงนำเธอไปใส่ไว้ในโลงแก้ว และเฝ้าเธออยู่อย่างนั้นทั้งวันทั้งคืน วันหนึ่งมีเจ้าชายองค์หนึ่งขี่ม้าเข้ามาในป่า พระองค์ได้มาหยุดพักที่กระท่อมของคนแคระ และเมื่อพระองค์เดินเข้าไปในกระท่อมพระองค์ก็ทอดพระเนตรเห็นสโนไวท์ ทันทีที่เห็นเธอเท่านั้นพระองค์ก็ตกหลุมรักเธอ ได้โปรดอนุญาตให้ข้านำโลงแก้วกลับเข้าปราสาทด้วยเถิด เจ้าชายวิงวอนคนแคระและคนแคระก็ตกลง ขณะที่คนรับใช้ของเจ้าชายแบกโลงแก้วอยู่นั้น หนึ่งในคนรับใช้ก็สะดุดเข้ากับก้อนหิน ทำให้โลงแก้วนั้นสั่นสะเทือนอย่างแรง แอปเปิลชิ้นที่ติดอยู่ในคอของสโนไวท์ก็กระเด็นออก และสโนไวท์ก็ลืมตาขึ้นมา สโนไวท์ลุกขึ้นและมองไปที่เจ้าชายผู้ใจดีและสุภาพ เธอเองก็ตกหลุมรักเจ้าชายเช่นเดียวกัน และเมื่อเจ้าชายเห็นเธอฟื้นขึ้นมาดังนั้นแล้ว พระองค์จึงได้ขอเธอแต่งงาน โดยที่มีคนแคระเป็นพยาน และพวกเขาทั้งหมดก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ในปราสาทของเจ้าชายไปตลอดชีวิต